ใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไทยจะเจอกับจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้แฟร์ขอโหมโรงพาทุกคนมาดูที่ซ้อมของทัพช้างศึกของเรากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ห้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งกันหน่อยอย่างห้องฟิตเนส บอกเลยว่าทุกอย่างครบมากๆ แล้วก็หลากหลายด้วย มีพร้อมให้กับทัพช้างศึกของเราใช้แบบเต็ม steam ไปเลยจ้า โอ๊ย แอบเจอนักกีฬาหนึ่งคน อ่ะ ไม่ใช่ ฟิตร่างกายไปแล้วอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องผ่อนคลายค่ะ อย่างห้องแช่ตัว ตรงนี้นี่แหละที่แอบเห็นในโซเชียลว่าทัพช้างศึกมาแช่กันพาทัวร์โซนในร่มกันไปแล้ว แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือโซนนี้ค่ะ โซนสนามซ้อม และนี่คือสนามซ้อมที่ทัพช้างศึกของเราใช้ซ้อมกันเป็นหลัก บอกเลยว่าใหญ่มากๆ facility ทุกอย่างครบมากๆค่ะ แล้วก็การดูแลสนามดีมากๆ อย่างเช่นตรงนี้ สปริงเกอร์น้ำของเขาก็จะแอบฝังอยู่ในสนามค่ะ เพื่อจะได้รดน้ำง่ายๆแบบนี้ ตอนที่ไปถึงพี่เขากำลังตีเส้นสนามอยู่เลย ทีนี้insight กันขึ้นมาหน่อยค่ะ มาดูโรงแรมที่เก็บตัวของทัพช้างศึกกัน อยู่ที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเข้ามาตรงนี้จะเป็นล็อบบี้ค่ะที่สามารถมารอทัพช้างศึกได้ และนี่ก็คือห้องอาหารที่ทัพช้างศึกมาเติมพลังกัน ส่วนตรงนี้โอ้ยชิลมากๆค่ะ นี่คือสระว่ายน้ำของโรงแรมที่ทัพช้างศึกมาใช้กัน และถ้าเกิดใครได้เห็นบัสหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือบัสที่ใช้รับส่งนักเตะแล้วก็ทีมงาน เห็นแล้วอย่าลืมโบกมือทักทายนะคะเผื่อจะมีนักเตะที่ทุกคนชื่นชอบอยู่บนรถ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ อยากจะเชิญชวนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนมาร่วมเชียร์ทัพช้างศึกของพวกเรา ลงสนามเจอกับทีมชาติจีนค่ะ ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สอง ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วอร์มเสียงให้พร้อมแล้ววันนั้นไปร่วมเชียร์สุดใจไทยแลนด์ไปด้วยกันนะคะ
สู้ๆนะคะ
Please come to the stadium. Let's have the stadium full, and then you have a big chance.
Yeah. Fighting!
ขอขอบคุณสถานที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และโรงแรมโนโวเทล